สวัสดีครับ มาชมบรรยากาศเก็บเห็ดโคนครับ เห็ดยังเล็กนะครับ คนใหญ่ พาท่านมาดูนะ คือมันขึ้นแบบ เนี่ยครับ ดอกประมาณนี้นะ นี่ครับ ดอกประมาณนี้ ยังเล็กนะครับ ผมจะพาดูนะมันขึ้นแบบนั้น มันเขาเรียกว่าเห็ดโคนใหญ่ ช่วงนี้สายตาต้องดีนะ ดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะหัวเห็ด นี่ นี่ เห็ดนะครับผมจะลองแช่ดูนะ มันเหนียว ผมจะลึกนะครับ โคน ใหญ่ นี่ครับ กำลังออกจากดินนะครับเห็ด ดูดินครับ อยู่ในดงเนาะ อยู่ในดงครับดินดำดินเหนียวนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ดูให้ดู เห็ดโคนใหญ่ นี่ นี่ ตัวกำลังโผล่แล้ว ก็เอาบรรยากาศมาฝากนะครับ